ลามินยามาลหน่อย
อืม
อ่ะเกมนี้เนี่ยโอกาสจังๆแค่สองครั้งเองนะอย่างที่จ่าบอกว่าพอไม่มีตัวช่วยไม่มีตัวสนับสนุนบอลแดนกลางก็
อืม
มามาหายหายนะกว่าจะ
อืม
สลัดหลุดมาได้โอ้บางทีกว่าจะมาถึงเขาก็ยากนะครับ
อืม
แถมหลังจบเกมอ่ะมีประเด็นอีกคือมันมีเป็นดราม่าตั้งแต่แบบเหมือนเป็นเป็นรายการฟุตบอลโต๊ะเล็กอ่ะเออ
อืม
เหมือนไปพลั้งปากนิดนึงว่า พูดง่ายๆคือเหมือนทีมอย่างมาดริดอ่ะชอบปล้นชัยชนะนู่นนี่นั่นนะ จบเกมดานิคาบาคาก็เลยคุย คุย พูดเยอะไปน้องนู่นนี่คราวนี้มันก็ลามลามมาวินิซิอุสอ้าว
อืม อืม
ปะทะคารมกันนู่นนี่นั่นต่างๆนอกจากผลงานในสนามที่ที่มันยังดู สอบตกในเกมนี้แล้วกันนะครับ กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นหลังเกมอีก เริ่มมีคนแบบเอ้ย ไอเด็กคนนี้มันจะ มันมันยังโตอยู่บนเส้นทางที่มันถูกต้องใช่ไหมเป็นห่วงหรือเฮ้ยมันต้องลดเรื่อง อ่าความหิวแสงเรื่องนอกสนามหน่อยไหมนู่นนี่นั่นต่างๆ
อืม
เออ
ผมผมมองอีกแบบหนึ่งว่าในโลกยุคนี้อย่าว่าแต่เด็กเลย
อืม
ผู้ใหญ่แม่งยังตกเป็นเหยื่อโซเชียลเลย ไปคิดมากไปอะไรแล้วสุดท้ายตะบะแตกไปหลุด
อืมอืมอืม
โตกว่ายามาลแก่แล้วยังเป็นเลย เพราะฉะนั้นยามาลเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องปกติ
อืม อืม
เด็กวัยรุ่นเด็กอายุประมาณนี้ บางทีเนี่ยคิดอะไรปากก็เร็วไป
อืม
เรื่องพวกนี้ผมว่ามันปรับเปลี่ยนได้
ต้องเรียนรู้
ให้ให้ผู้ใหญ่ อบรมแค่นั้นเอง
อืม
ว่าอันไหนควรอันไหนไม่ควรแล้วก็ถึงแม้ ในใจอยากจะพูดเนี่ยบางทีไม่พูดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นไปตามวัยแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปผู้ใหญ่ไปอบรมสั่งสอนมันก็จะ
อืม
ไม่มีปัญหาส่วนเรื่องในสนามผมว่าเดี๋ยวมันก็จบ
อืม
มันเป็นเรื่องปกตินะนักบอลเนี่ยเถียงกันทะเลาะกัน
อืมอารมณ์ของเกมนะเออ
ด่ากันท้าทายกันเจอกูนู่นนี่นั่น
เออ อารมณ์เกม อืม
ซึ่งไม่ได้ว่าใหญ่โตเออถ้าลงไม้ลงมือเนี่ยโอเค
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งโอเค
อันนั้นน่ะอันนั้นน่ะเรื่องอันนี้มันแค่ท้าทายมันเรื่องปกติของ
อืม
ลูกผู้ชาย
อืม
แล้วกีฬาฟุตบอลเนี่ยมันเป็นกีฬาเข้าปะทะ มันต้องมีตัดไม้ข่มนามทั้งในและนอกสนามแล้วก็คำพูดคำจาสีหน้าท่าทาง
อืม อืมอืม
เออผมมองว่าเป็นเรื่องปกติเผลอๆเดี๋ยวพอคุยกันขอโทษ
เออ
เฮ้ย
เปิดตอนนี้อาจจะจบแล้ว
เฮ้ยพี่คาวผมขอโทษนะ
<laughs> พี่แดน แดนแดนนี่ครับข่าวพี่แดนขอโทษแล้วกันเอออะไรก็ว่าไป
<laughs> เออ คือมันไม่ใช่ภาพพจน์อย่างเดียวมันหมายถึงอนาคต เพราะคุณอายุเท่านี้คุณแม่งระดับโลกแล้วอ่ะ
ถูก อืมอืม
คุณต้องกินยาวแล้วไปให้สุดทางอ่ะ
ยืนระยะให้ได้เออ
ใช่เราเห็นบ่อยนะฟุตบอลอายุประมาณนี้ โคตรเก่งเลยไม่กี่ปีก็ไปแล้วเพราะว่าเสียคน
อืม อืมอืม
ควบคุมตัวเองไม่อยู่
อืม
เงินทองผู้หญิง
ชื่อเสียงอ่านู่นนี่นั่นเกียรติยศเต็มไปหมด
วินัยอะไรต่างๆมันโอ้โหกิเลสทั้งนั้นอืม
อืมอืมอืม